สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ ขอขอบคุณทุกๆท่าน ทุกๆกำลังใจ ที่ได้ส่งมอบให้กับบัวบุษบง story เสมอมานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ ขอนำเสนอเรื่องการสร้างเพลย์ลิสต์ค่ะ การสร้างเพลย์ลิสต์มีประโยชน์สำหรับช่องของเรานะคะ เพราะจะทำให้คนที่เข้ามาเยี่ยมที่ช่องของเรานะคะ สามารถที่จะเลือกชมคลิปได้ตามที่เขาต้องการนะคะ ตามเพลย์ลิสต์ที่เราได้ตั้งไว้นะคะ ซึ่งการทำเพลย์ลิสต์ก็คือการจัดหมวดหมู่ของคลิปวิดีโอนั่นเองค่ะ ตามมาเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะเราก็ไปที่แอป YouTube ของเรานะคะ คลิกเข้าไปเลยนะคะ แอป YouTube ที่หน้าจอโทรศัพท์เนาะ คลิกเข้าไปแล้วก็ที่มุมขวามีรูปโปรไฟล์ของเรานะคะ ก็คลิกที่รูปโปรไฟล์ของเราเข้าไปเลยค่ะ เลือกช่องของคุณแล้วกดจุดสามจุดตรงคลิปวิดีโอที่เราจะสร้างเพลย์ลิสต์นะคะ เมื่อกดเข้าไปแล้วก็บันทึกไปยังเพลย์ลิสต์นะคะ แล้วเราก็เลือกเพลย์ลิสต์สร้างใหม่เนาะ แล้วเราก็ตั้งชื่อนะคะตามที่เราต้องการนะคะ พิมพ์ชื่อเข้าไปเลยเนาะ สมมุติว่าเราพิมพ์ชื่อเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตั้งว่าสาระ YouTube เนาะ เรียบร้อยแล้วเราดูตรงที่ เขียนว่า ความเป็นส่วนตัวนะคะ เราก็กดลูกศรหัวคว่ำลงตรงนี้นะคะ แล้วเราก็กดคำว่าตั้งเป็นสาธารณะนะคะ เสร็จแล้วก็ ไปกดคำว่าสร้างเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ แล้วเมื่อมาที่หน้าจอนะคะ เราก็เข้าไปที่สามจุดตรงคลิปนะคะ กดเข้าไปเช่นเดิมนะคะ แล้วก็กดคำว่าบันทึกไปยัง playlist นะคะ แล้วเราก็บันทึกเข้าไปที่สาระ YouTube กดเสร็จสิ้นก็เรียบร้อยแล้วค่ะ วิดีโอที่ว่านี้ก็เข้าไปอยู่ใน playlist เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถเช็คดูได้เลยว่าเข้ามาอยู่จริงหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ เมื่อเราเช็คเรียบร้อยแล้วเราก็จะเห็นว่าคลิปวิดีโอ ที่ว่านี้นะคะก็เข้ามาอยู่ใน playlist สาระ YouTube เรียบร้อยแล้วค่ะ หากท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบัวบุษบง story ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณอีกครั้งค่ะ และสวัสดีค่ะ